สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox Forever นะครับผมรายการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักรู้สึกดีกับการเล่นไปตลอดกาลนะครับผมวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น High Speed Clip นะครับผมรีบทำรีบไปนะครับเพราะว่าวันนี้จะมานะครับผมนำเสนอแนวทางการจัด deck นะครับผมของการ์ดจากชุด VGT G MT01 นะครับผม Rise to Royalty นะครับสายของ clan Royal Paladin สาย Sanctuary Guard Dragon นั่นเองนะครับผมก็วันนี้จะมานำเสนอให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันว่า deck นี้ถ้าเกิดเอามาลองจัดดูนะครับจะจัดเป็นแนวไหนยังไง เอาจริงๆแล้วเนี่ยแค่ใช้ของจากตัวเนี่ยนะครับจากกล่องเนี่ยนะครับก็เก่งอยู่แล้วซื้อ1กล่องจริงก็เก่งอยู่แล้วนะซื้อ2กล่องเพื่อเอาฐาน stride ครบ4ก็ยิ่งเก่งขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วก็ได้ตัว stride ครบ4ด้วยแต่ถ้าเกิดอยากให้มันเก่งกว่านี้เราจะเอามันไปผสม deck อะไรดีนะครับเอาไปแบบจัดยังไงดีเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับวันนี้เนี่ยจะมาขอนำเสนอนะครับผมสาย Sanctuary Guard ผสม Buster Blade นะครับผมซึ่งเป็นสายที่มีคนนิยมเล่นกันเยอะอยู่แล้วนะครับคือจริงๆ Buster Blade เนี่ยเป็นตัว การ์ตูนเป็นตัวละครเป็นการ์ดที่ได้รับความนิยมสูงอยู่แล้วแล้วก็มีของเสริมตลอดเรียกได้ว่าเป็นลูกรักบูชิโรสเป็นพระเอกพูดง่ายๆนะครับผมและในวันนี้เนี่ยเราจะทำการนำเอา Buster Blade นะครับสายเนี่ยมาผสมกับสาย Sanctuary Guard นะครับผมดูซิว่ามันจะเก่งขึ้นยังไงนะครับแต่บอกไว้ก่อนเลยว่า deck นี้เนี่ยก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วในต่างประเทศและในบ้านเรานะครับผมรับรองว่าจัดแล้วเล่นง่ายเก่งแน่นอนนะครับก็อาจต้องมีการ set up เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่าควรจะใส่อะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ เริ่มที่ตัวเริ่มนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเริ่มใช้อะไรก็ได้นะครับขอแค่บอกว่ามันเข้าสไตล์คุณก็พอจะใช้ตัวเริ่มจาก TD02 ก็ได้นะครับจะใช้ตัวเริ่มตัวนี้ก็ได้ถ้าเกิดต้องการแบบความเท่ความเป็นไดโกะนะครับผมก็แล้วแต่เลยตัวเริ่มนี่คือไม่ fix เลยครับขึ้นอยู่กับว่าจะใช้สไตล์ไหนแบบไหนนั่นเองครับผม แต่สำหรับ trigger นะครับผม ก็บังคับครับอย่างน้อยจะต้องมีเจ้า Floral Paladin 4กันจากชุด G BT06 นะครับกล่องที่มี Royal 4 ใบเป็น Critical Trigger ครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง Key Deck ในการปิดเกมก็ว่าได้ต้องมีตัวนี้4 ใบนะครับผมสำคัญมาก และนะครับ trigger ที่เหลือจะอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับจะจัดเป็นแบบ cri 12 heal 4ก็ได้นะครับหรืออยากจะจัดเป็นแบบ cri 8 draw 4 heal 4ก็ได้เผื่อกับกลัวบางคนจั่วไม่เจอของต้องการอะไรเงี้ยหรือแบบว่าจะเห็นบางคนก็จะเล่นประมาณว่า cri 10 draw 2 heal 4ก็ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการเลยคือบางคนเนี่ยเขาใส่ตัวบาเกาเข้าไปเนี่ยเพื่อแบบกลัวเผื่อว่า soul blast ไม่พออะไรอย่างนั้นนะครับอันนี้คือแล้วแต่ละกันก็ตัวนี้คือ trigger ประยุกต์ตามใจชอบ แต่อยากให้เน้น critical เป็นหลักนะครับ เพราะว่า deck นี้เนี่ยเรียกพวกไวแล้วก็กล้ามโตอยู่แล้ว การมี cri มาช่วยกดดันช่วงต้นเกมกลางเกมท้ายเกมทำให้เราชนะง่ายขึ้นมากครับสำคัญที่สุดก็คือจะต้องมี Floral Paladin 4กัน 4 ใบนะครับผมตัวนี้สำคัญมากก็ต้องไปเปิดหามา 4 กล่องนะครับอ่ะนี่จะเป็นเกรด0ที่แนะนำนะครับผม ต่อไปเกรด1ครับ ก็ใส่เยอะได้เลยจะใส่ประมาณ 14-16 ใบได้เลยนะครับผม การที่ต้องมีก่อนเลยนะครับ ใบแรกใบที่ 1 Blaster Flame บาเกานะครับผมใบนี้เนี่ยก็แนะนำให้ใส่ประมาณ 4 ใบเลยจะดีมากเป็นอีกหนึ่งการที่เอามาใช้ set up ในการบุกนะครับผมแล้วก็ช่วยหงาย dam ได้ด้วย เพราะว่าพอเราใส่ Blaster Blade ไปเนี่ยเริ่มเปลือง counter blast แล้วนะครับดังนั้นให้พยายามหาตัวนี้มาใส่ประมาณ 4 ใบนะครับ ข้อดีคือมันอยู่ G BT06 เหมือนกับ โฟกาวนะครับดังนั้นเนี่ยคือเปิด4กล่องมาได้มันทั้งคู่แน่นอนนะครับ ก็หาตัวนี้มา 4 ใบนะครับ แล้วก็เกรดหนึ่งไปถัดมานะครับผมก็อยากจะให้เปลี่ยน PG นิดนึงนะครับ จาก PG เก่านะครับ เปลี่ยนเป็น PG ใหม่ดีกว่า เป็น Holy Knight Guardian นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็น PG Royal ตัวใหม่ที่มันมีความสามารถ Brave อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามือเราจะล้นนะครับ คือ deck นี้มือมันล้นจริงๆ มีเกิน 3 ใบตลอดเลย ส่วนมากจะใช้ Brave ไม่ค่อยติดนะครับยังไงก็แนะนำ Holy Knight Guardian ดีกว่า เพราะว่าช่วยหงาย dam ด้วย อย่างที่บอกคือเราใส่ Blaster Blade มา มันเปลือง counter blast นะครับ ก็แนะนำให้เอาตัวนี้มาใส่นะครับผมจากชุด GBT 01 กล่องที่มี Royal นะครับ คือเวลาซื้อเนี่ยเช็คดีๆแล้วกันว่า Royal มันอยู่ขีด1หรือขีด2นะครับผมใบถัดมาครับกับ ดาบแห่งความหวังริชาร์ดนะครับผมจริงๆคลิปก่อนผมพูดริซาร์ดนะขออภัยนะครับริชาร์ดนะครับก็ เป็นตัวเร่งจั่วประจำ deck ครับด้วยความที่ว่าเข้ามาจากกอง soul blast 1จั่ว1นะครับผมก็ใส่ได้ตั้งแต่จำนวน2ถึง4ใบเลยนะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในตอนนั้น คือ deck เนี่ยมันลากเกรด1เกรด0ได้จริงไหมส่วนมากเนี่ยเราก็จะเอาความสามารถนั้นเนี่ยมาลากไม่บาเกาก็โฟเกาใช่ไหมครับแต่บางทีถ้าเกิดแบบเกมเราตามอ่ะจั่วไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยหรือว่าเราใส่ draw trigger น้อย การเลือกที่จะลากริชาร์ดมาจั่วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับผมคืออยู่สถานการณ์ก็แนะนำให้ติด deck ไว้ประมาณ 2-4 ใบนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าจะบริหารยังไงนะครับ เกรดหนึ่งไปถัดมานะครับผมนั่นก็คืออัศวิน แห่งต้นรอเรลซีชิอุสนะครับผมซีชิอุสตัวนี้ก็ตัวทิ้งทีซิรุสเป็นตัวทิ้ง stride ของรอยัลอยู่แล้วนะครับหาได้จากชุด G BT 01เลยนะครับก็จะได้มาพร้อมกับ PG ตัวนี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้ใส่สิ่งเหมือนกันเพราะว่าเป็นสายทิ้ง stride เป็นหลักนะครับผมยังไงก็ต้องมีแหละนะครับแนะนำครับผมส่วนถ้าเกิดมีเกรดหนึ่งแบบที่ว่างเหลือนะครับก็ใส่ตัวไหนก็ได้อิสระจะใส่ตัวตีบวก 3,000 จะใส่ยังไงก็ได้แล้วแต่นั่นเอง ไม่ใช่ key หลักของ deck นะครับผม ก็ต่อไปเป็นเกรด2ครับเกรด2 key หลักใบแรกครับผมคือ Blaster Blade ครับควรจะหา Blaster Blade มาใส่ให้ครบ4ใบนะครับผมนั่นแหละคือเอามาใช้เพิ่ม wave ในการตีนะครับลากเข้ามากด skill ตีลุกตีลุกตีลุกนั่นเองใน combo ของเขานะครับ combo เดี๋ยวไปว่ากันท้ายคลิปนะครับผมจะลงมาคว่ำ2ยิง1ไหมอันนี้แล้วแต่แล้วกันว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นไหมนะครับผม โอเค ต่อมาเกรด2อีกใบหนึ่งที่ต้องมีครับ นั่นก็คือศิษย์รักของแสงสว่างและความมืดริวนะครับผมจาก GBT06 เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดคุณเปิดไอ้2ตัวนี้อยู่แล้วนะครับริวมันก็ตามมาเองคือมันเป็นแพ็ค3มาอยู่แล้วในชุดนี้นั่นเอง ก็หามาใส่ครบ4ใบเหมือนกันนะครับผม เป็นตัวที่สำคัญมากในการนำ Blaster Blade มาตีแล้วก็เพิ่ม wave นั่นเอง ก็ key หลักๆเกรด2จริงๆแล้วมีแค่2ตัวนี้ครับใส่ครบ8ก็พอ แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องใส่เกรด2เยอะนะครับ ใส่ประมาณ 10 11 ใบพอแล้วไม่ต้องถึง 12 ก็ได้ เพราะว่ายังไง deck นี้เนี่ยเน้นลากเกรด1เข้ามาทำ combo นะครับผม ที่ว่างที่เหลือก็อาจจะใส่ตัวอะไรก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะใส่ Starlight v e l i n i s ก็ได้ที่สามารถลากเกรด2เข้ามาได้นะครับ จะได้ลากริวเข้ามาเล่นได้ หรือว่าจะใส่อะไรนะ Knight of Twin Swords ก็ได้เหมือนกันจาก TD02 ที่เมื่อ boost คว่ำหนึ่งลากก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะใส่ ตัวมือธนูแห่ง Sanctuary Guard ก็ได้เอามาลากตัวเกรด1ลงมาก็ได้นะครับ ตัวนี้กิน counter blast นิดนึง หรือไม่คิดอะไรมากใส่ตัวตี12,000ก็ได้ ก็ยังไงก็ตามขอแค่มีตัวเนี้ยอย่างละ4ส่วนที่เหลือนี่คือแล้วแต่ใส่ยังไงก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลนะครับผม ต่อไปเกรด3จริงๆแล้วเนี่ยก็แนะนำนะครับก็คือให้ใส่ Sanctuary Guard Arc ใส่ไปเลย4ใบนะครับ แล้วก็ Sanctuary Guard Dragon 2ใบนะครับผม คือตอนที่ทำคลิปเนี่ยมันใส่ได้2เนาะ ก็ใส่ไป2ใบ คือจะใส่แค่นี้ก็ได้ ตัวนี้4 ตัวนี้2เป็น6ใบพอครับ หรือถ้าเกิดว่าใครแบบ กลัวว่าแบบกลัวแบบไม่ได้กลัวเกรด3สกรูอะไรเงี้ย จะใส่การันตีเพิ่มให้ครบ8ก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำนะ จริงๆแล้วแค่ไอ้นี่4ไอ้นี่2พอแล้วนะครับ เอาที่ว่างที่เหลือไปใส่เกรด1เพิ่มดีกว่านะครับผม ส่วนเกรด4นะครับ ก็แล้วแต่เลยจะใส่อะไรนะครับผมก็หลักๆคือคงจะต้องมีมังกรศักดิ์สิทธิ์ Sanctuary Guard Imperial นะครับผมแล้วก็เลกาเลียนะครับผมเลกาเลียก็ใส่ได้2อยู่แล้วนะครับตอนที่ทำคลิปนี้มันแบลิสมันใส่ได้2นะครับก็ใส่เลกาเลีย2 Imperial ก็แล้วแต่นะครับผมคือด้วยความที่ว่า deck เนี่ยมันมี key deck แค่เลกาเลียเท่านั้นเอง แล้วก็ Imperial ก็ใส่มาจะ2ด้วยก็ได้ ที่เหลือนี่คือสบายเลยครับจะใส่จีการ์เดียนก็ได้นะครับผมแต่จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำจีการ์เดียนเลเซอร์การ์ดดากอนนะเพราะว่าเราใส่เกรด2น้อยนะครับจะใช้เป็นของเคลเมทัลแทนก็ได้Metal Element Screw อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับผมขึ้นอยู่กับความชอบหรือว่ามีไม่มีละกัน แล้วก็แนะนำให้ใส่ซีบริสติดไว้นะครับผมส่วนเกรด4สำหรับสายบุกที่เหลือก็แล้วแต่จะใส่ แซงเซนโบมาเล่นก็ได้นะครับจะใส่ตัวอะไรก็ได้แล้วแต่คือส่วนมากอ่ะเราจะสไตล์แรกเป็นเลกาเลียมันก็เอ็มพีเรียอยู่แล้ว พวกหลังนี่คือแบบเอาไว้แก้เกมที่แบบสถานการณ์มันแปลกๆเท่านั้นเองครับก็แล้วแต่เลยนะครับผม คือบางทีแบบเรามีเซนโบดากอนเนี่ยเผื่อแบบเราไม่ค่อยมี rear guard ก็เซนโบไปกดดันได้อะไรแบบนั้นนะครับโอเค หรือจะใส่ตัวอันไม้ก็ได้มั้งได้นะครับ แล้วแต่เลย คราวนี้ มาดู combo ดีกว่านะครับผม โดย combo หลักของ deck นี้เนี่ยเราจะใช้ความสามารถในการลากเกรด 1 หรือต่ำกว่าของพวก Sanctuary Guard Arc หรือ Sanctuary Guard Dragon มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โดยเรามุ่งหวังมุ่งเน้นจะลากนะครับผม เฟอร์โรพลาดินฟอร์โรพลาดินโฟกันนะครับเข้ามาหรือลากนะครับลากอยู่ไหนนะอยู่นี่นะครับหรือลาก Blaster Friend บากันเข้ามานะครับคือเราใช้ความสามารถของพวกเนี้ยลากไอ้พวกนี้เข้ามานะครับแล้วก็ค้นหาริวนะครับเข้ามาเตรียมต่อ combo ให้เร็วที่สุดนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าริวก็สามารถ search ได้จากพวก Starlight Violinist พวกนี้นะครับหรือ Night Twin Sword ก็ได้พอดีไม่ได้หยิบมานะครับอยู่ใน deck หลักขี้เกียจแกะ sleeve นะครับผมขออภัยก็ประมาณนี้นะครับโดยจริงๆแล้วเนี่ย combo ซีรีส์เนี่ยนะครับผมซีรีส์4ตัวเนี้ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพตรงที่ว่าเรียกมาแล้วมันตีไม่แรงบางทีมันวิ่งชน trigger เงี้ย combo มันก็ตายไปเลยแต่ถ้าเกิดเรามีนะครับผมเรา stride เป็นนะครับ Sanctuary Guard เลกาเลียเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนนาอยู่ไหนนาเลกาเลียคุงอยู่นี่อยู่ในหมวดเกรด4ถ้าเรา stride เป็นเลกาเลียนะครับมันจะทำให้ แถวหน้าที่เราลากมาตีไม่มีปัญหาเรื่องพลังนะครับก็อาจจะตีแอบ เว็บแรกอาจจะตีแรงขึ้นหน่อยพอใช้ skill โฟกัสหลายๆรอบอาจจะตีเบาลงนิดนึงแต่มันก็ยังตีแรงอยู่ดีนะครับโอเคเดี๋ยวขออธิบายความสามารถของไอ้4เซตนี้ก่อนนะครับว่ามันคืออะไร combo ทุกๆอย่างจะเริ่มจากคุณริวแล้วก็2ตัวข้างล่างนี้นะครับ ริวเนี่ยบอกไว้ว่าเมื่อตัวนี้นะครับอยู่ห้อง rear guard ถูก boost โดย Blaster Friend บาเกาคือตัวนี้นะครับหรือ Follow Paladin โฟเกาตัวนี้ก็ได้คือขอ boost ตีนะครับส่วนมากก็จะใช้บาเกา boost มากกว่านะครับแต่ก็คือจะได้ทั้งคู่นะก็ ถ้าเกิดโดย boost จนจบการต่อสู้จะบวกพลัง 3,000 คือมันก็จะตีเป็น 12,000 บวกกัน boost นะครับทำให้เป็น 12,000 บวก 4,000 ก็เป็น 16,000 คือ boost ในตัวนี้ก็ได้นั่นเองที่เด็ดอยู่นี้ครับ และได้รับความสามารถพิเศษเพิ่มเติม auto rear guard counter blast 1นำตัวนี้เข้าสู่ soul คุณนะครับแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost ได้นะครับถ้าจ่ายก็หาเกรด 2 ที่มีคำว่า Blaster นะครับในชื่อการ์ดแล้วก็เราจะใช้ Blaster Blade ละกันนะครับก็เรียกเข้ามานะครับผมไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard สลับกองการ์ดแล้ว Blaster Blade ตัวนี้จะบวกพลัง 3,000 จนจบ turn นั่นเองนะครับดังนั้นปกติก็จะเจอ combo ง่ายๆครับเราก็ให้ริวอยู่ข้างนี้เนาะนะครับเดี๋ยวขอหา vanguard อะไรสักตัวละกันนะครับ อย่างนี้นะครับผมส่วนมากก็จะเป็น combo ง่ายๆอย่างนี้อาจจะมีฟอร์กอสัก1หรือ2ตัวขึ้นไปก่อนอื่นก็เอาริว boost ตีก่อนนะครับก็ค่อนข้างจะตีแรงอยู่แล้วนะครับผมพอตี van เสร็จแล้วใช้ skill ครับ counter blast 1นะครับผมเดี๋ยวเตรียม counter blast นิดนึงละกันนะครับ วาง trigger ไว้นิดนึงละกัน อะไรแบบนี้นะครับ ก็ counter blast 1นะครับผมนำริวเข้าสู่ soul นะครับแล้วก็ค้นหานะครับ Blaster Blade 1ใบเข้ามาในสนามนะครับแล้วก็พลังบวก 3,000 นั่นเองนั่นนะครับผมว่า skill ของบาเกาทำงานครับเมื่อ Blaster Blade เข้ามาในแถวเดียวกันก็ counter charge 1นะครับผมก็เท่านี้เองง่ายๆนะครับนอกจากนี้นะครับผมมันก็ยังสามารถตีต่อได้เพราะพลังจะบวก 3,000 ไปแล้วก็เป็นตีออก 12,000 นะครับพอตีไปแล้วนะครับผม พอตีเสร็จแล้ว skill ของโฟกันจะทำงานได้ครับเมื่อจบการต่อสู้ที่บัตเตอร์เบดของเราโจมตีก็คว่ำหนึ่งตัวนี้กลับเข้ากองแล้วก็ stand ได้แต่ส่วนมากเราควรต้องเอา van ตีไปก่อนนะครับก็เอา van ตีไปก่อนแล้วนะสมมติ van ตีไปก่อนจากนั้นก็เอาตัวนี้ตีไปเมื่อตีเสร็จแล้วก็เอาโฟกัสกด skill ว่าผมคว่ำหนึ่งตัวนี้กลับเข้ากองนะครับแล้วก็ stand บัสเตอร์เบดซึ่งมันยังจะบวก 3,000 จาก skill ของริวอยู่ก็ทำให้สามารถย้ำย้ำย้ำตีได้เรื่อยๆแต่เท่าที่คุณมีโฟกัสมากเท่าไหร่ครับคือยิ่งมีเยอะมันก็ลุกได้เยอะนั่นเองคราวนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าส่วนมากมันจะพลังไม่ค่อยแรงต่อให้โยน trigger ได้ใบหรือสักใบหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ฝั่งตรงข้ามมี trigger เหมือนกันก็จะชนนะครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะพอการ์ดได้อยู่ดีนะครับบางทีอาจจะแบบปิดเกมไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับ stride เป็น Sanctuary Guard เลกาเลียนะครับผมอาจจะขอ set up ใหม่รอบนึงก่อนนะเอาคุณริวมาสิ แบบนี้นะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดเราจะกด skill ฐานอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ส่วนมากด้วยความที่ว่ามันมี Sanctuary Guard Arc เป็นฐานมันจะสามารถลากพวกเกรดหนึ่งเข้ามาได้อยู่แล้วนะครับ ขอเติมสนามให้เต็มก่อนละกันนะครับผมก็อะไรก็ได้ที่เป็นเกรดหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอหยิบลงไปขำๆละกันนะครับ อะไรแบบนี้สมมุตินะสมมุตินะครับนี่ขำๆนะเป็นลิชาร์ดีกว่าเนาะ แบบนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็จะเป็นพวกเกรดหนึ่งหรือไม่ก็จะเป็นแบบคู่อื่นยังไงก็ได้แล้วแต่แล้วก็มี counter blast สักประมาณหนึ่งละกันนะครับตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเรา stride เป็น Sanctuary Guard เลกาเลียนะครับผมเราก็จะแถวหน้าเราจะบวกพลัง 3,000 ตามจำนวนเกรด1หรือต่ำกว่าใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราวางไว้ประมาณสัก 3-4 ใบ ก็บวกประมาณ 9,000 ถึง 12,000 แล้วข้างหน้านี่โอเคอาจจะเป็นเกรด2ไงก็ได้แล้วแต่นะครับผมที่อยู่สถานการณ์นะแต่ว่าก็จะบวกประมาณ 9,000 ซึ่งก็บวกเยอะแล้วนะครับผมคราวนี้ทำยังไงต่อนะครับก็โอเคเราอาจจะเอาเลกาเลียตีไปก่อนเลยก็ได้หรือครั้งนี้ตีก่อนเลยก็ได้แล้วแต่นะครับก็ตีไปนะครับเอาเลกาเลียตีไปนะครับผมอันนี้เนี่ยอาจจะได้ฐานความสามารถจากตัว Sanctuary Guard Arc ด้วยนะแต่ว่าขอไม่นับละกันนะครับเดี๋ยวงง โอเคก็ตีไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดมีโฟกัล2ใบก็จะเล่นง่ายขึ้นหรือเป็นโฟกัล3ใบเลยจะยิ่งเล่นง่ายขึ้นกว่านี้นะครับหรือตัวนี้จะเป็นโฟกัลก็ได้แล้วแต่ทีนี้สุดท้ายนะครับผมแล้วก็เอาคุณริว boost ตีไปนะครับนี่คือจะเป็นการตีครั้งที่3ละ2ครั้งนี้ก็ตีไปแล้วนะครับอันนี้ก็ขอการ์ดเยอะอยู่แล้วขอ PG อันนี้ก็อาจจะการ์ดสักประมาณ 20,000 นะครับเพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นเลกาเลียไงมันจะบวกพลังแถวหน้านี้อีกประมาณสัก 9,000 ถึง 12,000 นะครับ ก็ขอการ์ดเยอะมากครับตัวนี้ก็สมมติฝั่งนะครับ5 dam แล้วตัวนี้ก็การ์ดประมาณสัก 20,000 ขึ้นไปทีนี้ก็ขอ PG แล้วกันนะครับผมก็ใช้การ์ดบนมือเยอะแล้ว ทีนี้พอเอาคุณริวตีไปนะครับผมก็จะได้ตัวนี้ก็จะบวก 3,000 นะครับก็จะเป็น 12,000 บวกบาเกาอีก 7,000 เป็น 19,000 นะครับบวกสามารถเลกาลีที่แจก 3,000 ให้อีกนะครับผมก็อย่างถ้าเกิดเป็นกรณีนี้ก็จะบวกอีก 12,000 นะครับ 19,000 บวก 12,000 ก็ประมาณ 31,000 เนาะนะครับถ้าบวกไม่ผิด 31,000 เนาะตีไป 31,000 ครับก็เข้า van อยู่แล้วก็กาดมาเลยครับก็กาดมา 10,000 15,000 อะไรก็กาดมาพอกาดเสร็จแล้วปุ๊บกด skill คุณริวนะครับผมคว่ำหนึ่ง เข้า soul ไปนะครับหาคุณบัสเตอร์เบดเข้ามาในสนามนะครับผมบวก 3,000 จาก skill ริวนะครับก็ยังเป็น 12,000 เท่าริวเลยพูดง่ายๆและก็ความสามารถของบาการก็ counter charge 1นะครับจุดนี้เนี่ยใครจะซาดิจะคว่ำ2ยิง1ก็ได้แล้วแต่นะครับ counter blast เนี่ยถ้าเกิดมีเราต้องการใช้แค่ของโฟกัลต่อนั่นเองจะซาดิสคว่ำ2ยิง1ก็แล้วแต่นะครับแต่ตอนนี้บัสเตอร์เบดที่เข้ามาตัวนี้ครับก็จะตี 12,000 บวกเลกาเลียนะครับผมอีก 12,000นะครับก็กลายเป็น 24,000นะครับ ตีไป 24,000 เข้า van นะครับ ทีนี้นะครับผมพอตีเสร็จแล้ว ก็กด skill ของโฟเกลได้ครับ คว่ำหนึ่งนะครับผมเอาตัวนี้กลับเข้ากองนะครับแล้วก็ stand ขึ้นมาอีกทีหนึ่งพลังก็จะลดลงไป 3,000 นะครับจาก 24,000 เหลือ 21,000 เพราะว่าเกรดศูนย์หายไปตัวหนึ่งไงก็จะเหลือบวกแค่ 9,000 นะครับก็เป็น 12,000 บวก 9,000 นั่นเอง12,000 บวก 9,000 20,000 21,000 นะครับ 21,000 ทีนี้ก็ตีเข้าไปในทีหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ตีได้ประมาณคือมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีโฟกัลเยอะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมหรือว่าเรามีคุณริวกี่ตัวนั่นเองถ้าเกิดคุณสามารถ set up ริวไว้2ข้างก็จะทำ combo นี้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็น combo ที่เพิ่ม wave มหาศาลแล้วทุกครั้งที่ตีออกไปแม่งก็แรงเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็ deck นี้เนี่ยด้วยความที่เราไม่ใส่ stand แล้วก็เอาจริงๆเราเอาแซงการ์ดเลกาเลียตีก่อนเลยก็ได้แล้วก็แจก trigger ข้างนี้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตีซ้ำไปข้างนี้ก็ตีซ้ำกด skill เร็วบัตเตอร์เบดมาตีซ้ำกด skill โฟกัลบัตเตอร์เบดตีซ้ำนะครับวนไปเรื่อยๆนะครับผมคือนี่ขนาด LD03 ยังไม่ออกนะ LD03 ออกมานี่คือรู้เรื่องนะครับผมแม่งโคตรโหดเลยยังไม่ spoil ละกันนะครับใครแต่ใครรู้เรื่องก็พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมนี่จะเป็น combo หลักๆนะครับที่ใช้ปิดเกมนั่นเองส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะเอาความสามารถของเลกาเลียก็ดีนะครับหรือว่าของอาร์คของพวก Century Guard Dragon พวกเนี้ยมาช่วยในการ setting board นะครับให้มันใช้ท่าปิดเกมได้นั่นเองพูดง่ายๆก็คือในการ setting board หลักๆมีอะไรบ้าง เราต้องมีคุณริวนะครับคุณริวจิตสัมผัสไม่ใช่นะบอกอายุเลยพี่ชินนี่เราต้องมี สิทธิ์ละของแสงสว่างและความมืดริวนะครับวางไว้ข้างหนึ่งนะครับตรงนี้จะต่อด้วยบาการหรือต่อด้วยโฟกันก็ได้แล้วแต่คือต่อด้วยบาการในกรณีที่แบบเราใช้ counter blast ไปเยอะแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ counter blast เลยก็หาโฟกันมาวางต่อเลยก็ได้นะครับจะได้เร่งครั้งรอบในโจมตีให้มากขึ้นยิ่งหาโฟกันได้มากเท่าไหร่ยิ่งโหดเท่านั้นครับส่วนข้างนี้ก็อะไรก็ได้จะเป็นเกรด2เกรด1ต่อ boost ตามปกตินะครับแล้วก็ให้ stride เป็นเลกาเลียตีไปก่อน trigger แจกข้างนะครับผมหรือไม่ก็ถ้าเกิดแบบเกมมันอยู่ในรูปแบบตามยัง setting ไม่ได้โอเคเราอาจจะเลือกที่จะ stride เป็นพวกแบบอะไรนะ อยู่ไหน stride เป็นพวก Imperial นะครับแล้วก็มาลากเกรด1มากด skill กดดันฝ่ายตรงข้ามเอาการมาป้องกันก่อนก็ได้แล้วไว้แบบเผลอๆ set up เมื่อไหร่หรือการ์ดบนมือพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยลงเล่นก็ได้ครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่บางคนเนี่ยใส่ draw trigger เข้ามาเพราะช่วยในการเร่งจั่วหาพวกเนี่ย มาเติมเกมบุกนั่นเองครับอีกอย่างนึงคือ deck นี้มันมีการทิ้งเยอะถ้าเกิดเราทิ้งพวก draw trigger มันคุ้มไงแบบเราได้ draw trigger ได้เช็คได้ draw trigger ปุ๊บ draw trigger เนี่ยก็เป็นค่าข้อในการทิ้งลากอีกคือมีแต่คุ้มกับคุ้มครับพูดง่ายๆนี่ก็จะเป็นนะครับรูปแบบการเล่นง่ายๆของ deck สาย Sanctuary Guard ผสม Blaster Blade นั่นเองนะครับผมผสม combo Blaster Blade นั่นเองถามว่าเล่นยากไหมไม่ยากเลยนะครับขอแค่ setting พร้อมมันก็เล่นได้แล้วนั่นเอง จะมีข้อเสียคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะรู้เกมเรานะครับ ก็จะพยายามขัดเกมเราเรื่อยๆ แต่จริงๆขัดก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าส่วนมากมันคือลากมา ไม่ก็จั่วแล้วลงเลยถ้าอย่างนั้นนะครับ ง่ายๆนั่นเอง ที่เหลือก็คือประคองเกมบุกแล้วก็เซตเกมให้ไวครับ ยิ่งเราเซตเกมบุกไวเท่าไหร่เราก็ยิ่งปิดเกมได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับผม คีก็ใส่ประมาณ 8 ขึ้นไปครับ ถ้าเกิดใส่ 12 เนี่ยโอกาสคีจะสูงมากนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับผมวิธีแนวทางการจัด deck ของ การ์ดนะครับผมจากชุดRise to Royalty VGT GMP 01 Trial Deck นะครับ ก็วางขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสามารถไป หาซื้อตามร้านการ์ดใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับผม ส่วนเซเว่นอาจต้องรอหลังจากคลิปนี้ปล่อยสักเดือนหนึ่งมั้งไม่แน่ใจนะครับว่าลงเซเว่นเมื่อไหร่ หรือว่าไม่ลงนี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าขายที่ร้านการ์ดแล้วแน่นอนนะครับผม แนะนำครับไม่จะเป็นมือใหม่มือเก่านะครับผมซื้อเลยคนละ 2 กล่องขึ้นคนละ 1 หรือ 2 กล่องนะครับผมแล้วก็หาของเสริมโหดแน่นอนครับสำหรับวันนี้ไม่ชินกับการแนะนำแนวทางการจัด deck คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย